อันพ่อกูชื่อว่าพระยาตา ทนทุกข์ยากกู้ชาติพระศาสนา ถวายแผ่นดินให้เป็นพุทธบูชา แด่ศาสนาพระพุทธโคดม ให้ยืนยง คงทวน 5,000 ปี สมณพราหมณ์ชี ปฏิบัติ ให้พอสม เจริญสมถะ วิปัสสนาพ่อชื่นชม ถวายบังคม รอยบาทพระศาสดา คิดถึงพ่อพ่อยังอยู่เคียงคู่เย้า ชาติของเรา คงอยู่คู่ศาสนา พุทธศาสตร์อยู่ยงคู่องค์กษัตรา พระศาสดา ฝากไว้ให้คู่กัน
ความพอเหมาะพอดีไม่ทำเกินฐานะและกำลัง หรือทำด้วยความเร่งรีบ เมื่อมีพื้นฐานแน่นหนารองรับพร้อมแล้ว จึงค่อยสร้างค่อยเสริมความเจริญก้าวหน้า ในระดับที่สูงขึ้น ตามต่อกันไปเป็นลำดับ ผลที่เกิดขึ้นจึงจะแน่นอน
ที่เราทำที่นี่ก็ได้ความคิดจากพระองค์ท่านมาทั้งหมดเรียกว่า 100% เลย เป้าหมายคือเศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียงคนเข้าใจว่าไม่ใช้เงิน ที่จริงมันใช้เงิน พระเจ้าอยู่หัวท่านบอกว่า ครึ่งหนึ่งเป็นเศรษฐกิจการค้า คือพึ่งเงิน พึ่งการค้า อีกครึ่งหนึ่งเป็นพึ่งตนเอง แม้ไม่ถึงครึ่งก็ไม่ว่า1 ใน 4พึ่งตนเอง อีก3 ใน 4เนี่ยพึ่งการค้าพึ่งเงิน มาเริ่มทำก็คนก็มาดูกันทำยังไงก็ทำให้ดู เอามาฝึกกันเนี่ยฝึกทำทีละอย่างทีละอย่าง ปลุกระดมคนไทยคิดแบบพระองค์ท่านพระองค์ท่านเชื่อมั่นว่าเราเนี่ยเป็นแชมป์โลก2เรื่อง 1เป็นแชมป์เรื่องเกษตรเราเคยเป็นแชมป์มาแล้วนะครับ2เราเป็นแชมป์เรื่องเศรษฐศาสตร์ แต่เป็นเศรษฐศาสตร์แบบพึ่งตนเอง แล้วรู้จักพอรู้จักทาน นี่เป็นเศรษฐศาสตร์ไม่เอี่ยมอ่องของโลก ผมคิดว่านี่คือการรับใช้แผ่นดิน รับใช้ภูมิแผ่นดินรับใช้พระองค์ท่านฟื้นฟูแผ่นดินให้มาอุดมสมบูรณ์นี่คือการทำหน้าที่ทำมันให้ฟื้นในทั้งประเทศเนี่ยผมเชื่อมั่นเชื่อว่าพระองค์ท่านอยากเห็นอย่างนี้ไม่อยากเห็นไปยืนเอาใจพระองค์ท่านใกล้ๆไม่ท่านไม่ต้องการท่านต้องการให้เอาใจแผ่นดินทำอย่างนี้แล้วประชาชนอยู่รอดนี่คือความสุขพระองค์ท่าน
ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลั่งเพื่อคนไทยกี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสายตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
พ่อ เป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอดเวลา
เป็นภาพจำงดงามอยู่ในสา ตา เป็นแรงศรัทธา แรงกล้าอยู่ในหัวใจ
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้
จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้านลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอ เดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็นไม่เป็นไร ไม่ได้หวังให้ใครจดจำแม้ยากเย็นแค่ไหน ไม่เคยบ่นสักคำ ไม่มีใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอ Thoon ศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดีศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้ายไม่มีใครอยู่คำฟ้าถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเธอ Thoon ศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลีโลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยนายหนีคนดีไม่มี วันตาย คนดีไม่มี วันตาย
บ้านของเราจะร่มเย็นและมั่นคงเสมอไป ต่างคนจงรู้พอเพียงต่างคนเพียงเข้าใจ จะสุขกายและใจจนเพียงพอ ถ้าทุกคนรวมใจไว้แล้วพลังจะยิ่งใหญ่ ก้าวตามรอยพ่อไป คือความสุข
ต้องมาฟอร์มนัก ถ้าบริสุทธิ์ใจฮับเลย
ฮัลโหล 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 ใครอ่ะโอ้ยังไม่ได้ยินเสียงอย่างสักอย่างเนี่ยฮัลโหลโอ้สัญญาณบัดดีเฮ้ย